นี่
นี่
เอามา
บ่เอา
เอาหมาไปนะ
แล้วหมาเป็น
เอาแม่เจ้าหมาไปนะ
บ่เอาดอก หมาใหญ่สิกัดหมาใหญ่สิกัดมัน
หมาได้กอด
เอาหมาไปกวาด
ดอกบ่เอา
เอาอยากจะเอาหมาไปกวาดเตี้ย
เอาไว้เอาไว้
อยู่น้ำป่าบ่
หมาหาย
บ่มันบ่หายดอกหมาน่ะนะ
หมาหาย
หมาสิให้ย่านหมาให้
เอาไปเอาไปกินนมไป มื้ออื่นน่ะค่อยมาเอา เอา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 รถใหญ่มาเอา มื้ออื่นค่อยมาเอา เอารถใหญ่มาเอาเด้พ่อพามาเอาเนาะ นี่บ่โอเคบ่
นี่หมา
เออ
หลายย่านหมาให้
ไปบ่ได้เอาไปบ่ได้
นี่หลายสิเอาหมากลับบ้านเตี้ย
หมามัน
เอาหมาบ้าน
เอาไว้เนาะไปไป
หมาขอ
บ่ขอดอกไป ไปบ้าน เด็กว่า
เฮ้ยหลามากวะ หลาจะได้หมาหน่อยไปเลี้ยงบ่
เนี่ย
หลาหมาไปเลี้ยงบ่
น้อยๆไหลต้องสายยางนะ
สาวบ่
ก่อนเลยว่า
เอาหมาน้อย เฮ้ยเห็นหมาน้อยเร็ว เฮ้ยอย่าไปเห็นมันแห้ง
หมา
หมา บ้านน่ะ จุ่มหมา
หมาไม่ดัง
พี่หลาได้หมาไปเลี้ยงบ่ อุ้มเอาเร็ว อุ้มเอาหมาไปเลี้ยงเด้อ เอาหมาไปเลี้ยง
นี่ก็บ่มี ลองหนทางนี่ก็บ่มี
ไม่ใช่บ้า วันนี้หมาดัง
เอาหมานั่งพี่หลาเอาหมานั่งเก๋
ไม่ใช่หมาดัง
เอาหมานั่งอุ้มมันนั่งเร็ว พี่หลาอุ้มมันนั่งเด้อ
ไปเรามาว่าน
ชื่อน้องหยังเนาะชื่อน้องออมแอมบ่หมา
นี่สิหมา
เอาหมาชื่อออมแอมบ่ อืม หลาไปเลี้ยงเอาเด้อ
นะ
นัก พี่หลาเว่าเป็นเหรอติ มักบ่หมาหน่อยมักบ่
หมาที่ปีคือที่ป้าปิ่งเนี่ย
เอ๊ะจะบอกว่าสาหยัง เอ้า นั่งดีๆล่ะนั่งดีๆ อย่าดมมันหักหลายฮะมันมีหมา หืม มาหมา แก้มมีหลาไปถือหยัง อีพ่อไปใส่อีพ่อคือบ่มา ไป คือน้องออมแอมแท้ว่า
นั่นแหละ
หมาหน่อยคือน้องออมแอมแท้
มอง
หืม อีหลาเอาไปเลี้ยงเอาเด้อ หมาหน่อยกินนมบ่เพิ่งป่า
หมานุ่ม
เพิ่งป่าเอานมให้หมากิน
หมานุ่ม
เบิ่งเพิ่งหมานมให้หมา
โอ้ยมัน แต่ยังว่ามันโบกเบิด
อีหล่าเอาอีหล่ากินนมเร็ว
วันสองสาม
ใส่นมอีหล่า
มันไปเฮ็ดไม้น้ำมันบ่ไหลอยู่ ตะกี้ไม่ไม่น้ำไหลเป็น เป็นเป็นไหลเป็น น้ำเบิด ไม่ดำได้
คือน้องอ้อมแอมว่าหมา <coughs> หมาคือน้องอ้อมแอมเลยว่า
ก็ได้แดง
คิดฮอดแต่น้องอ้อมแอม เอาไปมาเอื้อนแต่หมาหน่อยน้องอ้อมแอมล่ะ อ้อมแอม มอมแมม
เกิดมันก็ไปว่านเจ้า
แซ่บบ่นมอ่ะ
มันก็เลยไถดำให้แบบนี้ ยกเจ้า แดง ไปดำเลย
ใส่บายมันอีกเบิ่งเอามือจับมันอีก
บ่มีพ่อต้นเลย บ่มีพ่อต้นเลย
ใส่กลมเบิ่งหมาเบิ่ง หมากินหลายบ่นม
บ่เลยเหรอบ่มีเขาพ่อต้นไถดำเลย โอ้ ไปขายของมากอะ ขายของมาก
ไอ้หล่ะไอ้หล่ะถ่ายรูปกับหมาเด้อ อ่ะถ่ายรูปกับหมา
เปล่าไปเปล่าไปแล้ว จำได้ต้นไหนก็เอาแบบมือละค่ะข้าวเดียว สามมัดขึ้นมาเขามาบ้าน มาล้างตัวล้างตา เขา เขากันบอกว่า
มันจะป่าแล้วที่หมาอีกไหม
หมาอิ่ม <laughs> เอาหมาหมาอิ่มแล้วติ
กิน
กิน
หามาให้มา ไม่เอาไปอีกนี่ ไปก็ไปที่นี่
หึยุงกัด
เอ้า
เอ้า
เอ้าหมาเอ็มกินนม
หมาบ่กินนม
ว่ามันสิบ่แล้ว
มันหอยเรื่องแบบแป๋วกิน
อีหล่าบอกหมากินนมเบิ่ง
ไอ้ ไอ้เนี่ยดำอยู่จะว่าจะหมูบ่ให้ ที่ไทยตา
ออมแอมก็กินนมหมาหน่อยก็กินนม
เลี้ยงลูก ลูกเนาะหนทางน้อยๆที่มันเกิด จงไว้ดี ไหลลงไปผักบุ้ง หลายมัน
หลวงพ่อเอิ้นหมาหน่อยน้องอ้อมแอมว่าซั่น <laughs> คือน้องอ้อมแอม
ไม่
ผู้ใด ผู้ใดเห็นหมาหน่อยก็เอิ้นแต่น้องอ้อมแอมว่าซั่นว่า
เขียที่
คือน้องอ้อมแอม อย่าเฮ็ดมันแห้งอย่าเฮ็ดมันแห้ง
หมาก็กิน
ก็เลย
เอาเปล่าไอ้หมา
ก็เลยขาย
เอาเอามาพี่เร็วอุ้มหมามาทั้งพี่เอาเอาถ้วยเออเฮียเฮียเอาถ้วยเอาอุ้มหมามาอุ้มหมามากินไกลๆเลย
ว่า จำที่ว่าจังนี้ผู้ใดก็คือบ่จ้างแม่บ่จ้าง
มันอิ่มไป
จ้างเฮาเฮ็ดได้อยู่
หมาดิ
หมากิน
จ้างมื้อละสามร้อยห้าสิบพู้นเนาะ
อิ่มแล้ว หมาอิ่มแล้วน้องออมแอมอิ่มไป
จ้าง อยู่เพิ่นเอาอะ เออ
อืม
เสียดายเงินเราก็เลยว่าเฮาพากันเฮ็ดได้อยู่เฮาก็เฮ็ดเอาโลดเฮาก็ดำเอา
โอ้
เฮามัดเอา
ย
แต่จั่งใดเอามันบ่เสียง่ายดอก เออ ข้อยก็รู้
<laughs>
ผมสบายแล้วก็ออกไปรู้ไปเรือเก็บมัดยามมื้อเช้าก็ไป
รักเชฟเชฟเย
ไปจ้างมันสิ
เอาสินกระโปรงเปิดแล้ว
ไปรู้มันสิ เออลางเทื่อก็ ลางเทื่อยามมื้อเช้าแต่เช้าเช้าก็ไป
เอาแม่มเซ็ตออกเด้อนมเฮีย
ไปดำนำกัน
เอ้ยหลานที่เก่งแต่ว่า
ลางเทื่อเพิ่นก็ไปแต่
เซ็ตออกดีๆแล้วนมเฮียเซ็ตเซ็ตอีกเอาเซ็ตอีกเอาไปเซ็ตหลายๆเอาออกไปอีกแล้ว
เขายามไหนมันไป
เอา
ไปดำได้แต่
ออก
ไหม
ที่มัดมัด
เอา
ยักษ์
เซ็ตอีกเบิ้ง
มันถือยักษ์
เปล่าบ่
ข้าวไปเด้อว่าทันได้กินข้าว
ที่โอ้ หมาหมา
หลายอยู่นี่เด้อ
ที่หลายอยู่น้ำป่าเนาะเล่นอยู่น้ำหมาเนาะ
อยู่นำหมา
หมาเจ็บเลย
นี่เลย
เอามา
บ่เอา
<laughs> เอาหมาไปนะ
แล้วหมาเป็นหมาหาย
เอาแม่เจ้าหมาไปน้ำ
บ่เอาดอก หมาใหญ่สิกัดหมาใหญ่สิกัดมัน
หมาได้กอด
เอาหมาไปกวาด
กอดดอกบ่เอา
เอาอยากจะเอาหมาไปกวาดเตี้ย
เอาไว้เอาไว้
อยู่น้ำป่าบ่
หมาหาย
บ่มันบ่ให้ดอกหมาน่ะนะ
หมาหาย
หมาสิให้ย่านหมาให้
บ่ให้ เอาไว้เอาไปไว้เอาไปกินนมไป มื้ออื่นน่ะค่อยมาเอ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 ารถใหญ่มาเอามื้ออื่นค่อยมาเอาเอารถใหญ่มาเอาเดี๋ยวพ่อพามาเอาเนาะ
เอามา
เห็นบ่โอเคบ่
นี่มา
เออ
ชื่อ
อีหลายย่านหมาให้มา
หมาเออเออมันกินนมมันกินนมเดี๋ยวพ่อพามาเอาเอารถใหญ่มาเอาเนาะ
จุ๊บ
อืมอนุตัวตัวมากอด
ขี่มอไซค์ไปบ่ได้เอาไปบ่ได้
อีหลาสิเอาหมากลับบ้านติ
หมามาเนี่ย
เอาหมาบ้าน
บ่เอาดอกเอาไว้แล้วปะปะ
นี่
หมาขอ
บ่ขอดอกไป ไปบ้านเออจะคอยมาเอาจะคอยมาเอาอีพ่อพามาเอาปะ บ่เอาบ่เอาบ่เอา ไอ้ปูสิดา
โอ้
ปูสิ
ย
เออ
ใส่ปูใส่ปูใส่หลาบายบาย
ดูดู
นั่นหมาใหญ่สิกัดด้วยน่ะ
ปูแม่
เลยใช่
บายบายแล้วสั่น
บายบายก่อนเร็วๆ
ป้าบ่ให้หมาเด้เอาคันบ่บายบาย
นั่นไปเร็ว
บายบายหมาเร็ว
อีหมีอีหมี
เอาหมาตัว
เออจะคอยมาเอาอีพ่อขับรถใหญ่มาเนาะ
อยากได้หมา
บ่เอาเอาไปกัน
หมา